ครับผมเด็กชายชนันพัฒน์นรการครับ ชื่อเล่นชื่อภูมิครับ สนุกครับ ได้ดำนาได้ใช้ชีวิตแบบ วิถีชีวิตเหมือนคนสมัยก่อนครับ ว่าสมัยนี้การดำนาเขาจะไม่มีการลงแขกดำนาครับ สมัยนี้เขาจะใช้รถพวกนี้พวกเทคโนโลยีเขาจะพึ่งเทคโนโลยีมากกว่าการใช้แรงงานคนครับ ทำให้ภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทย ต่างๆหายไปครับ การได้มาครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเรามาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยเหมือนเมื่อก่อนครับ ก็เคยครับอยากมาลองดูพ่อเคยเล่าให้ฟังครับ ว่าเมื่อก่อนพ่อเขาเคยดำนา แล้วก็พอโรงเรียนครอบครัวเขาบอกเขามีกิจกรรมให้มาดำนาก็เลยอยากมาด้วยครับ เป็นคนในหมู่สี่ครับ ก็เข้ามาอยู่ในเรียนครอบครัว ตอนแรกยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นรูปแบบยังไงแบบยังไงเราก็มาดูก็เป็นโรงเรียนที่สอนให้เรา รู้วิถีชีวิตของชุมชน ครับ ความอดทนครับ ต้องอดทนแล้วก็ ต้องสามัคคีครับ ต้องช่วยกันทำ
เหนื่อยไหมคะวันนี้
ใช่ไหมครับ
<laughs> แต่ว่าสนุกใช่ไหม
ครับ
หรือว่ายังไง
บอกครับ แต่ไม่รู้เพื่อนเราจะมาด้วยหรือเปล่าครับ เพราะว่าที่โรงเรียนของผมมันอยู่ที่ดอนเจดีย์ครับ ไม่ได้อยู่ใกล้ที่นี่ก็คงมาลำบากครับ ก็มีครับ มีกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับเรื่อง พวกโรคภัยต่างๆ เกี่ยวกับสาธารณสุขครับ เขาก็ให้ไปให้โรงเรียนไปครับ กิจกรรมการแข่งขันนี่ก็จะเป็นของกลุ่มโรงเรียนครับ แต่ถ้ามีการอบรมเขาของอบตเขาที่ดอนเจดีย์เขาก็จะมีการอบรมเกี่ยวกับเพื่อโรคภัยต่างๆครับ เช่นโรคไข้เลือดออกเพิ่งไปอบรมมาครับ ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
อืม
ก็ ท่องพุทธวจนะเขาให้จำครับ แล้วก็ท่อง เขาจะมีเกณฑ์ให้คะแนนครับ หลายอย่างถ้าผิดก็โดนหักคะแนนอย่างเดียวนี้ชนะระดับภาคครับ ได้ที่หนึ่งของภาค แล้วก็เตรียมตัวแข่งระดับประเทศครับ ก็ต้อง ปรึกษากับพวกพี่ๆแกนนำนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังเด็กอยู่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ครับ ก็ต้องให้พี่เขาช่วยระดมความคิดกัน แล้วก็ปรึกษาหารือแล้วก็ บอกกล่าวกับผู้ใหญ่ครับ
หรือเปล่า
ได้ครับ
เอาความรู้อะไรไปสอนกับ
ก็ความรู้ที่ได้จากการอบรมต่างๆนั่นแหละครับ กิจกรรมที่ได้ในวันนี้ใช่ไหมครับ ก็ มีกิจกรรมนะครับดำนาครับ ก็สามารถเอาไปสอนเพื่อนๆ <laughs> เอาไปสอนให้เพื่อนๆได้มีความรู้ติดตัวเอาไว้ครับ เพราะว่า ถ้าเราได้สอนเพื่อนก็เหมือนกับการว่าเรา อนุรักษ์ ประเพณีเก่าๆไว้ครับ ก็เป็นการเผยแพร่ แล้วก็เราอยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมให้มากด้วยครับ เพราะว่า วันนี้ยังมีคนมาน้อยอยู่อยากให้มีคนมาเยอะๆกว่านี้ครับ